เก็บไป เก็บไปกิน อันนี้ผักกาดหนามนะจ๊ะ ผักกาดหนาม ฟันสิงโต ผักกาด ผักกาดอันนี้นี่ เนี่ยเขาเจ้ากรอบๆ เอาไปกินอันป่นแซ่บๆ เลยจ้ะ ผักกาดน้อย กรอบๆ มันๆ จ้ะนี่ ได้แล้วต้นหนึ่ง หนาม อ่อนๆ เก็บเอาจักหน่อยกัน มันพอนะพี่น้อง ผักฟันสิงโตนี่เป็นผักที่ตายยากเด้อจ้าเด้อนี่ รากเขาอยู่ลึกๆ ถึงเฮาสิขุดจั่งซี้เนาะจ้ะ นี่ เขาบ่ตายเด้อพี่น้อง รากเขาก็สิแทงขึ้นมาเรื่อยๆ เนาะจ้ะ แบบขึ้นมาเรื่อยๆ นะจ้ะเนาะ ตายยาก สำหรับฝรั่งนี่เป็นวัชพืชจ้ะนี่เนาะ อ่อนๆ โอ้ย อ่อนซ้อนเลย เก็บไป เก็บไปกิน ผักกาดหนาม อ่อนๆ อยู่พี่น้อง อ่อนๆ อยู่นะ ผักฟันสิงโตพี่น้อง ขึ้นแซมหญ้า งามงามเลย นี่ อ่อนอัวรั่วอยู่ อ่อน โอ้ย พุ้นน่ะ ซ้อนแฮง เด็ดเอาใบแก่ๆ ออกเนาะจ้ะ เอาใบอ่อนๆ ไปกิน เอาใบอันนั้นเนาะ แบบขมอำลำแซ่บตัวพี่น้อง กินกับป่นแฮงแซ่บคักเด้อนี่ งามๆ จั่งซี้จ้ะ แกงแทนผักขี้เหล็กก็ได้ โอ้ย ซ้อน ขึ้นแซมหญ้า <laughs> งามแข่งกันกับหญ้า หญ้างามเถิดเกิด นี่มึงนะ พอแล้วจ้ะพี่น้อง อู้ ได้ผักกาดป่า กาดป่า ผักกาดหนามเนาะจ้ะ ผักฟันสิงโต นี่เด้ ยอดอ่อนๆ เดี๋ยวเรามาทำแกงอ่อมกันผักป่ากันเลยจ้ะ อันนี้จะเป็นพริกแกงแล้วค่ะ หอม ตะไคร้ พริกนะคะ โขลกใส่เข้าไป ผัดพริกนะจ๊ะ กระดูกหมู อันนี้ผงนัวจ้ะ อันนี้น้ำล้างครกค่ะ มีผักกาดหนามนะจ๊ะ ผักกาดหนาม ฟันสิงโต กาดฝอยนะจ๊ะ ใส่ผักเยอะๆ ลงไป เป็นหอมจ้ะ ผักชีลาวค่ะ บ่มีผักอีตู่จ้ะพี่น้อง มีผักอีตู่ก็สิ โอ้ย แฮ่งสิหอมคักเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวกับแกงอ่อมเนาะ ไปเอาพุ้นน่ะ แกงอ่อม เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แกงอ่อมผักป่าเนาะจ้า ผักรวม มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกัน อ่ะ กินผู้เดียวบ่ใส่ช้อนกลางดอกเนาะจ้าเนาะ ลุยผู้เดียวนะจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้ะ ของเจ็ดมื้อ อันนี้ผักกาดหนามเนาะจ้ะ จะกรอบๆ คือเฮากินสายบัวไหมจ้ะพี่น้อง กระดูกหมูแซ่บๆ จ้ะ เมื่อกี้ตั้งกล้อง กล้องแบบจักเป็นจั่งใดบุ กล้องตั้งบ่ค่อยดี เมื่อกี้ก็เลยเปลี่ยนกล้องใหม่นะจ๊ะ ป้ายุมักกินแกงอ่อมแล้วก็มักกินผักค่ะพี่น้อง ผักทุกชนิดมักกินจ้ะ กินได้ซุผัก ขอให้ว่าเป็นผักที่กินได้นะจ๊ะ ผักหลายๆ อย่างมาแกงอ่อมกะเข้ากันดีจ้ะพี่น้อง แบบคล้ายๆ เฮากินอ่อมใส่ผักกาดไปจ้ะเนาะ แล้วก็ยอดมัสตาร์ดเนาะจ้ะ จะคล้ายๆ ผักกวางตุ้งเลยจ้ะ คล้ายๆ กันเลย ไปแล้วค่ะพี่น้อง คำสุดท้าย พอดีไปเก็บผักมาแล้วก็เลยมาเฮ็ดแกงอ่อมผักรวมให้ชมเนาะจ้ะ เพราะว่ามีเอฟซีเพิ่นขอมาเนาะ เพิ่นก็อยากรู้ว่าผักกินได้กินบ่ได้จั่งซี้เนาะจ้ะ ผักที่ป้ายุเก็บมานี่กินได้ซุผักเด้อจ้ะ จะมีผักฟันสิงโตที่รสชาติขมเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเฮาเอามาแกงอ่อมนี่ขอแนะนำเอายอดอ่อนๆนะจ้ะ อย่าเอาใบแก่ เพราะว่าใบแก่เขาสิมีความขมนะจ๊ะเนาะ ถ้าเอามาแกงอ่อมนี่มันก็จะมีรสขม มันก็สิบ่แซ่บจั่งซี้นะจ๊ะ ก็แล้วแต่ผู้มักแหละเนาะ คันมักขมนะจ๊ะ ก็เอาใบแก่ก็ได้ แต่ว่าป้ายุนี่ชอบเอายอดอ่อนๆนะจ๊ะ มาแกงอ่อมหรือมาลวกนะจ๊ะ คล้ายๆกับเฮาแกงอ่อมกระดูกหมูใส่ผักกวางตุ้งจ้ะ นี่รสชาติเด้อจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้งเอฟซีเก่าเอฟซีใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้า